ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือข้าวผัดกุ้งนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ก็อยากจะทำอะไรแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาค่ะมาดูกันนะคะว่ากบมีอะไรบ้าง นี่ก็คือกุ้งของกบนะคะทำความสะอาดเรียบร้อย แกะเปลือก เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ แครอทนะคะ กระเทียม ต้นหอมผักชี ไข่ไก่สองฟองนะคะ อันนี้มะนาวซี่นะคะ อันนี้ก็พริกน้ำปลานี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวเย็นของกบนั่นเอง เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว ฝาเขียว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็กบก็จะเพิ่มผงคนอคนอผงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะ เปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ กบก็จะใส่น้ำมันลงไปเลย นิดหน่อย โอเค กบใส่กระเทียมลงไปเลย ใส่หอมแดงกับแครอทลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ไข่เลยค่ะ บีบีเขาสักหน่อยเนาะ ใส่ข้าวลงไปเลย เรามาปรุงกันเลยนะคะ กบขออนุญาตเพิ่มน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ คนอผงนะคะ ซีอิ๊วขาว ปลาเขียว น้ำมันหอยนะคะ โอเค ผัดกันเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ปิดเตา โรยผักชีต้นหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ น่ากินไหมเอ่ย นี่ปิดเตาแล้วนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลย ชูบเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าข้าวผัดกุ้งของกบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินหรือเปล่าคะเพื่อนๆจ๋าก็มาพร้อมน้ำพริกนะคะพริกน้ำปลานะคะ กบก็จะมีมะนาวต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ ก็โอเคนะคะ ไม่มีแตงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋ารักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปทานข้าวผัดกุ้งก่อนนะคะ หิวแล้ว บ๊ายบายจ้า